Cruising down the block, sun logo, rims glint, sub bass thumping, whole car got a dent. Haters throwing shade, but the glow's fluorescent.
ผู้จัดการทีมขุนหารเท้าก็
Crescent, snake
ชื่อวุฒินะครับมาเอาแล้วครับมานำทัพโดย
heavy, every bill folded. Bounce and roll, yeah, the streets on
ทางขวายกเข้ามาได้ยิงครับเรียบร้อยเลยหนึ่งศูนย์ครับแม่สวยงามทีเดียวครับไม้แบกเข้ามายิงเรียบเรียบไปมาเรียบร้อยครับสองศูนย์ครับครับ เดี๋ยวไฟดูดผม เอาวะ เฮ้ย บอลมาไหลมาแปรเรียบร้อยครับโอ้โหหมดเวลาการแข่งขันครับ ขุนหารเท้าเป็นฝ่ายชนะไป ห้าประตูต่อศูนย์นะครับ
Streets never slip, hype man hollering, yo, this the trip. Bounce and roll, yeah, the streets
ยังอยู่กันครบทุกคน ใครอะไอเหรอ ให้เป็นเต็งสองนะครับรายการนี้นี่ก็ยังทำอะไรไม่ได้แล้วก็มงอ้าวเรียบร้อยโน่ปริญญายิงยัดเข้ามายังเป็นประตูสุดสวยจนได้ครับเนี่ยครับ เอางานงอกดีครับงานนี้ธวัชชัยยิงเรียบร้อยเลยสองหนึ่งครับโอ้โห แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับมา อาสูสลาพลิกล็อกครับชนะ สุราแช่ไปสองประตูต่อหนึ่งครับ เอาเริ่มขึ้นมาแล้วครับมาดูนี่ตัวขาดบานเลยครับสำหรับคุณในดาบแชมป์เก่ามีตัวเนี้ยแหละได้ยิงแล้วก็เรียบร้อย เดินได้อยู่ยิงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ สองยิงเขาจะจืดวันนี้นี่แม่ top form ได้ยิงหายเลยครับสามศูนย์ เรียบร้อยครับโอ้โห ยิงหายครับห้าศูนย์ครับมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ยิงยัดเข้ามานกเขาเรียบร้อยเรียบร้อย นัดเลยเอาชิบหายแล้ววิรุธได้บอลแล้วยกมาวิรุธยิงเข้าไปครับเจ็ดมาภาสกร บอสแปรเรียบร้อยเลยครับ เอาซีมาไปทาไป บอสบังไว้ได้เจ้าบอสแปรลอดดาวเข้าไปเจ้ามี่ครับเรียบร้อยครับบอสไหลออกมาอ้นแปรเรียบร้อยครับเท่าไหร่แล้วเจ้าบอสดึงจังหวะแล้วไม่ยิงแล้วก็แปรเรียบร้อยสิบเอ็ดต้นไม้อ้นอ้นแปะไอ้บอสที่ทึ่งแต่โอ้โหลูกนี้เรียบร้อยเลย อ้น ยิงเรียบร้อยครับสิบสาม แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นฝ่ายชนะไปสำหรับคุณดาบแชมป์เก่าสิบสามประตูต่อสองครับ Man of the
Grip, streets never slip, hype man hollering, yo, this the trip.
แต่ยิงเข้าไปก่อนเลยครับมาแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับทรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นยังไง ได้แล้วเรียบร้อยครับงานนี้หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้จ่ายมาชาญชัยยิงหายเหมือนกันนะครับกลับมาแล้ว ยิงยัดเรียบร้อยเลยครับแม่ลูกนี้สองหนึ่งเลยตัด ยืนอยู่กับ แปดเรียบร้อยดีครับโอ้โหมินอ่องมินอ่องเมื่อทำไม่ได้ใช่ไหมมินอ่องมินอ่องหลุดตำแหน่งที่ใช่เรียบร้อยเลยครับสองสามยิงไม่โดนอบเรียบร้อยครับแม่เจ้าอบฝังเลยครับคู่แข้งทองคู่หูแข้งทองยิงหายเลยครับแม่ชาญชัยเอาเหรอครับ อ๋อหมดเวลาครับแม่ชนะไปครับมาเตอร์แรบบิทครับห้าประตูต่อสองครับตาม
Palm tree sway where the G's stay. Uh-huh. Rim spin slow, but the night don't play. Chris White kicks got the glow, got the flex. Haters on the side, they can.